เจ็บมือเลยปอกเปล่าเนี่ย
บอกให้พูดไทยนะ
เจ็บมือ
เออ <laughs>
<laughs> มันคอย โอ้ ปอกแบบโบราณสมัยโบราณเขาทำแบบนี้
เออนั่นแหละถูกต้อง
เนี่ยกว่าจะได้แต่ละลูกนะ
อืม
เปลือกมันแข็งไง อืม ท้าย
ในการปอกมะพร้าวของ
อืม
แม่เบี้ยก็ต้อง ถางขาออก ร้อยแปดสิบองศา
เก้าสิบองศา
<chuckles> เพื่อป้องกันมีด
ถ้าไม่ขางขาออกอะมันจะสับเอามันปอกไม่ถนัด
อืม
สมัยใหม่เขาก็จะมีเครื่อง
อืม
เครื่องชอบได้เลย แต่เราไม่มีไงต้องใช้กำลังหน่อยนะ กว่าจะรอบลูก
อืม
ฉีกออก ฉีกออกนี้ กว่าจะได้แต่ละลูก เหงื่อตกเลยเนาะ
กว่าจะได้
อืม
กว่าจะได้ข้าวต้มมัด
กว่าจะได้กินเนี่ย มันแสนลำบากเหลือเกินเนี่ย
อืม เราจะได้ข้าวต้มมัด วันนี้เราทำข้าวต้มมัดนะคะ ข้าวต้มผัด เอาไปฝากคนนอร์เวย์
โอ้
ที่บ้านเราใช้สองภาษานะคะ ภาษาลาวโซ่ง บอกไปแล้วว่าให้พูดไทย
เดี๋ยวดังอีกนะลาวโซ่
อืม
เราก็เราก็เราก็เอาเปลือก
ตอนนี้กำลังทำการขูดผิวมันออกนะคะ
โอ้ได้เอียง
ตัวนี้เยี่ยมเลย
ไม่งั้นมันจะตกใส่
อืม
ตกใส่ กากมันเนี่ย
อืม ต้องระวังมือด้วย ไม่มี ไม่เคยมีใครได้รับบาดเจ็บจากการปอกมะพร้าวนะคะ นอกจากสับผักหมู อ่า ทำการขูด ขูดผิวออกให้เกลี้ยงค่ะ
เกลี้ยงเลย
ว่า เพราะว่าเวลาเราไปขูดเนี่ย ไปขูดมะพร้าวออกเนี่ย มันจะได้ไม่ตกลงไปใน ในเนื้อมะพร้าว ที่บ้านที่บ้านเป็นบ้านทันสมัยแล้วไม่มีขัน เลยต้องใช้ถ้วยแทนค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีการผ่ามะพร้าว
ดูนะ
เฉาะนะคะเอาฟานตืดนี่ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำมาดื่มหลังจากที่ผ่าแล้วนะ นี่น้ำออกมาแล้ว น้ำออกมาแล้ว นี่ น้ำไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะ
มี
อ่า
สงสัยมีมีโบ
มีจาวบ้างมีจาวข้างใน มีจาวมะพร้าวเอ้ยไม่มี
โอ้ไม่มี
อ่า อีกรอบหนึ่ง
อีกลูกหนึ่ง
ลูกหนึ่งนะคะ นี่ผ่าแล้ว เอาชู ชู ชู นี่ น้ำต้องเอาไปกรองก่อนนะ เพราะว่าเศษมะพร้าวมันลง หลังจากที่เราได้ผ่านได้แล้วก็คือได้อย่างเงี้ยค่ะ น้ำมะพร้าวเป็นน้ำบริสุทธิ์นะคะกันกรอง
ลองดูซิมีโบเปล่าว้าวหนาตุ๊บเลย
ไม่มี นะหนามาก
อร่อยโหสวยมากเลย
อืมโอเค ต่อไปเราจะทำข้าวต้มเอาไปขูดก่อน
เดี๋ยวค่อย มะพร้าวนะนี่ก็ต้อง
อ่าวิธีขูดมะพร้าว นี่เริ่มแล้ว
ทำแบบนี้
อันนี้ อันนี้แต่โบราณค่ะ ต้องทำแบบนี้เลย จะ
ขูดแบบนี้
เอ่อจะให้นั่งเหมือนเหมือนแม่เบี้ยก็ไม่ได้นะคะ นั่งหันข้างนั่งข้างอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ถนัด
ไม่ถนัด
มันต้องรุ่นนี้เลย
ต้องรุ่น
เอาเร็วเอาเร็ว
ร้อยพรรษา
เสร็จเร็ว เออ ต้องต้องนั่งแบบนี้ เพราะว่าถ้าเกิดนั่งแบบแบบข้างๆเหมือนแม่เบี้ยมันจะมันจะไม่ได้ไง
ขูดให้รอบๆงี้ขูดอย่างนี้นี่นี่
มันจะไม่ได้อืม เออเห็นไหมเริ่มอ่ะขูดเลย
ขูดอย่างนี้
เออ นี่วิธีการขูดมะพร้าวนะคะ ตั้งแต่สมัยโบราณนานมา
อืม
นี่วิธีการขูด เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปหลังจากขูดมะพร้าวเสร็จว่าเราจะไปทำอะไรกันเนาะ
เออ